ขององค์หญิงเปลวขยีครับท่านผู้ชม
จะสักกี่ปี ให้รอ รอพี่ ก็รอได้ ขอเพียงอย่าเผลออย่าเปลี่ยนใจ เอาหัวใจไป ให้ใครขอร้อง อดทนตั้งนานรอสุขดังฝัน เป็นคู่ ครองเพราะความรักที่คอยหมายปองพ่อเนื้อทอง ของฉัน
ตำหนักน้ำส่วนพระองค์
จะสักกี่ปี ให้รอตรงนี้ก็รอไว้ ก็รอมาแล้วตั้งมากมาย จะรอเรื่อยไป ให้เธอสงสาร โปรดจงเห็นใจ อย่าตัดเยื่อใย มีต่อกัน เพราะความรักที่คงมั่น ไม่พันไม่แปล แม้ สักนาที รักเธอไม่คลายสุดหัวใจ สุดหัวใจ จะหลับตานอนครั้งใด ยังส่งใจ ไปหา ทุกที รักเธอไม่คลายสุดหัวใจเปี่ยมล้นคำปี เธอจ้าเธอฟังให้ ดี รักที่มีให้เธอผู้ เดียว จะสักกี่ปี จะรอ รอพี่จนหมดลม จะรอความรักมาชื่นชม รอแม้ นานนม ก็ยังแน่น เหนียว
ขอบพระคุณครับ
ไม่เคยสนใจ ชายอื่นคนไหน ไม่แลเลี้ยว รักแต่พี่ได้ใจเด็ดเดียว รักคนเดียว น้องจึงต้อง รอ มินเยิง ทำแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย ใครมาเห็นเข้าเธอจะเดือดร้อนรู้หรือเปล่า ต่อไป ฝ่าบาท ที่นี่คือตำหนักส่วนตัวของหม่อมฉัน หากแม้ว่ามีอะไร ทำไมไม่เรียกหม่อมฉันขึ้นเฝ้าที่ท้องพระโรงหลวงล่ะเพคะ
ข้าต้องขอโทษด้วย ที่มาหาเจ้าในยามวิกาลเช่นนี้ เพียงเพราะว่าข้าจะเวลอง ใครสวยนักหนาเล่า
ก็
แฟนเราเองคนตัวเล็กๆอ่ะ
มาฟงมาแฟนอะไรอันนี้ของพี่ พี่กำลังจะป้ออยู่เนี่ย
เอาแล้วเอาแล้ว
อ้าว อ้าว โอ้เขาบอกไงโว้ย
มีปัญหาแล้ว
มีไม่พอใจด้วยนะ ข้า มีเรื่อง อยากจะคุยกับเจ้านะเปลวขยี้
ฝ่าบาท แฟนหม่อมฉันงอนไปแล้วไหมคะ
อ้าว
ไม่ดูแล้ว
เอาก็แล้วไม่มองลิเกซะแล้วลูกเอาแล้ว
หาไปดุเขาอ่ะ
เธอ ชื่ออะไรอ่ะ
น้องนิว
รูปหล่อรูปหล่อ
น้องนิว
ออ
อ่ะหยอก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  หยอกพี่หยอกเล่น ในเรื่องพี่ขอนอกเรื่องเอาไปเลย คือว่า ข้าจะเวลอง มีเรื่องที่อยากจะคุยกับเจ้านะเปลวขยี้
ฝ่าบาทมีสิ่งใดไหมคะ
ตลอดเวลาที่ผ่านมา ข้าจะเวลอง เป็นกษัตริย์ ที่ไร้ราณีเทียบพระที่ ข้าไม่เคยถูกใจหญิงใด แต่เจ้ารู้ไหม เพียงครั้งแรก ที่ข้าชเวลองได้พบหน้าเจ้า ข้าก็รู้ได้ทันที ว่าเจ้านี่แหละ คือผู้หญิงที่ข้าตามหา
ฝ่าบาท
ข้าสารภาพ